เคสนี้มีปัญหาก็คือเนื้อหนังน้อยนะคะ ช่วงบริเวณดั้งแต่มีปีกจมูกที่ใหญ่นะคะ เรียกได้ว่าจมูกบานเลยทีเดียว ฉะนั้นเดี๋ยวคุณหมอทำการเสริมใส่ซิลิโคนและตัดปีกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้ชมกันนะคะ หลังเสริมจมูกพร้อมกับตัดปีกเราจะให้ดูปีกกันก่อนนะคะ เห็นไหมคะบริเวณปีกที่ตัดนะคะ คุณหมอได้ทำการเก็บปีกเรียบร้อยแล้วนะคะ แผลก็จะซ่อนอยู่บริเวณร่องปีกจมูก ซึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องรอยแผลเป็นนะคะ นี่เลยค่ะ เคสนี้นะคะทำกับคุณหมอเฉพาะทางนะคะ เหมือนกันเลย รับรองได้เลยว่าเฉพาะทางนะคะแน่นอนนะคะ เป็นการออกแบบรูปทรงได้แบบให้เข้ากับหน้าให้มีหน้าความหวานความละมุนนะคะ ใครที่มีปัญหาจมูกไม่โด่งไม่สวยเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ iDolly Clinic ได้เลย หรือถ้าใครนะคะยังไม่สะดวกเข้ามาสามารถปรึกษาผ่านแอดมินเพจได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือ Line มีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยตอบอยู่นะคะ